อีกรอบนึงหน่อยนะคะสร้อยทอง แซ่บฮะ ความเป็นธรรมชาติความเป็นอินทรีย์ค่ะ ต้นไม้สัตว์เลี้ยงเพิ่นก็อาศัยไผ่เพิงกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ พบกับช่องผักบุ้ง Channel นะคะมื้อนี้ผักบุ้งสิพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินหมักท่านนะคะหมักท่านภาษาอีสานนะคะ ส่วนภาษากลางเอิ้นว่าพุทรานะคะ เป็นพุทราสามรสนะคะมื้อนี้ผักบุ้งสิพาไปกินนะคะ นี่ค่ะ นี่อยู่ข้างๆคลินิกผักบุ้งเอง เดี๋ยวจะพาไปนะคะ มากินซอยกันนะคะพี่น้องค่ะ นี่เป็นสวนหมักท่านนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แซ่บฮะ สำหรับบักท่านปีนี้บ่ได้ขายนะคะ เพื่อนๆพี่น้องผู้ใด อยากจะมากินนะคะ ก็มาเก็บกินได้ที่สวนได้เลยนะคะ นั่นนะคะข้างๆก็จะเป็นบ้าน เป็นคลินิกนะคะ นี่ค่ะ มีแต่หน่วยกำลังกิน พอดีว่ามีพี่น้องเพิ่น อยากได้ผักสลัดนะคะ เพิ่นบอกว่าอยากได้จัก50 บาทว่าซั่นค่ะว่าจัดให้แน่ค่ะ ก็เลย ผักบุ้งก็เลย ไปเอาอุปกรณ์มาให้ แม่ย่านะคะ ตัด อันนี้เป็นแม่ย่าของผักบุ้งนะคะ ชื่อ คุณยายนวลนะคะ ลูกค้าเพิ่นบอกว่าเอา50 บาทจัดมาให้เลยว่าซั่นค่ะแม่ อันนี้เป็นฝีมือการปลูกของ พ่อปูกับแม่ย่าผักบุ้งนะคะ
เอาอันสีขาวน้ำตอนกันบ่
เอาผสมกันเลยจ้ะ ผักอยู่สวนเขาจะเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เป็นผักอินทรีย์ ผักอินทรีย์ อันนี้เบี้ยผักอย่างนี้แม่
ผักคะน้า
คะน้า อันนี้ผักอย่างแม่
ผักอัน
อ๋อ กวางตุ้ง อันนี้เป็น ยังเป็นเด็กๆอยู่นะคะนี่ อันนี้เป็นเด็กน้อยอยู่บ่ทันได้ใหญ่อันนี้พร้อมกินแล้วค่ะเนี่ย
ออกดอกแล้วมันบ่หลาย
อันนี้ชื่อว่าผักอย่างนี้แม่
ผักสลัด
ผักสลัด มีหลายสีหลายชนิดนะคะผักสำหรับผักสลัด ทั้งนี้กะแม่ปลูกหยังนี่
สิปลูกบักแตงกับบักถั่ว
อ๋อ อันที่เกิดอยู่นี่เป็นต้นหยังนี่แม่
ข้าวโพด
อ๋อ นี่ข้าวโพดเด้อค่ะ
สิใส่ข้าวโพดปลูกซุแนว
อ๋อ ปลูกมีทุกอย่างนะคะอย่างละเล็กละน้อยไป เอิ้นว่า ปลูกผักสวนครัวแบบผสมผสานนะคะ แม่อัน ผัก บ่แม่นข้าวโพดนี่แม่ หลังจากที่ปลูกแล้วเนี่ยโดนบ่แม่จั่งค่อยได้เก็บมาจั่งค่อยได้เป็นฝัก60 มื้อ60 มื้อคือ2 เดือนเนาะ โอ้ทางนี้แฮ่งงามค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้สวยมากเลย
มันปลูกแปรที่มันเลยอยากที่มันเลยอยากก่อบ่ใหญ่คันแปรห่างมันสิก่อใหญ่
อืม
หัวเฮ็ดแห้งก็บ่ได้
บาทอันนี้คือ50 บาทติแม่ <laughs> 50 บาทค่ะพี่น้องค่ะ กระมังบักใหญ่นะคะ จนล้นนะคะ50 บาท
ออกหน่อยบ่เป็นดอก มันก็ซ้ำมาสามสี่กอหั่นนะ
จ้ะ นี่นะคะ เอาไปล้างใส่ถุงไว้เพิ่นเนาะแม่เนาะ เลิศๆจ้ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ผักสลัดที่เก็บมาแล้วนะคะ ที่แม่ย่าผักบุ้งตัดมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวผักบุ้งจะทำการล้างนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงไว้ให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ในตัวอำเภอนะคะ อีกประมาณบ่เกิน20นาทีเพิ่นก็มาฮอดค่ะ เดี๋ยวจะทำการล้างผักนะคะ อันนี้เราจะล้างแบบให้น้ำผ่านนะคะ พี่น้อง ให้น้ำผ่านแล้วก็เอาใส่ถุงไว้ เดี๋ยวไปฮอดบ้านลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าก็จะล้างอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สลัด50บาทได้ถุงบักเอฟเลยนะคะ เดี๋ยวผักบุ้งก็จะเก็บไว้ให้ลูกค้าเนาะ <laughs> หลังจากที่เก็บผักใส่ห้องเย็นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะกะสิพาพี่น้องมากินบักทันคือเก่านะคะ เมื่อกี้เพิ่งกินได้นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนะคะ เบิ่งความดกของบักทันนะคะ ท่านใดอยากมาชิมบักทันอยู่สวนนะคะก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอโนนสังนะคะ จังหวัดหนองบัวลำภูมาเก็บกินฟรีได้เลยนะคะ หรือว่าจะห่อเมือบ้านก็ได้ค่ะ ปีนี้บ่ขายนะคะ ปีนี้จะให้พี่น้องเก็บกินค่ะนี่ค่ะพี่น้อง อู้ต้นนี้แห้งดกค่ะ โอ้ยกินบ่ไหวแล้วเนาะ มากินเด้อค่ะพี่น้อง มากินซอยกันค่ะ หลายคักค่ะปีนี้มีรังนกด้วย ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นอินทรีย์ค่ะ ต้นไม้สัตว์เลี้ยงเพิ่นก็อาศัยไผ่เพิงกันค่ะพี่น้อง หม้องนี้มันรกโพดไปบ่ได้ค่ะ แบบกินเพลินๆหมดเป็นกิโลเลยนะคะเนี่ย <laughs> แซ่บคัก ไปทั้งทีค่ะพี่น้อง อืม เอาของข้าม ของน้ำข้าม แซ่บแห้งค่ะพี่น้องแห้งกินแห้งแซ่บ กินไปกินมาจะเบิดเป็นกิโลแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> อันนี้ เจ้าสร้อยทองนะคะ สร้อยทองกำลังขัน เรียกเงินเรียกทองเหรอลูกเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นะคะ สร้อยทองขันโชว์หน่อยลูก ขันให้พี่น้องป้องไปเพื่อนฟังเนี่ยลูก โชว์ลูกเสียงหน่อยแล้วโชว์ลูกคอหน่อย น่ารักบ่คะพี่น้องคะ เอาอีกรอบนึงหน่อยลูก อีกรอบนึงหน่อยนะคะสร้อยทอง เก่งมาก โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอ ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะคะ ที่สำคัญนะคะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผักบุ้ง Channel เนี่ยเด้อค่ะ ผักบุ้งสิตั้งใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย